ตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี สองพันหนึ่ง เซกเวย์เข้าเกาะกุมจินตนาการของเรา และบ่งชี้ถึงการคมนาคมในอนาคต นั่นเพราะว่าเครื่องกลนี้ดูจะแสนรู้ เหลือเชื่อมากถึงรักษาสมดุลของเรา และขณะเดียวกันก็อ่านใจของเราได้อย่างน่าพิศวงว่าเราอยากไปหยุดหรือเลี้ยว เปล่าครับนี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่ของเจ๋งๆข้างในเมื่อคุณขี่เจ้าสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เหมือนกัน มาดูสิครับว่ามันทำงานอย่างไร เครื่องเซกเวย์คือรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีล้อด้านข้าง มันเป็นเครื่องยนต์ที่เลียนแบบสิ่งที่เท้าของคนเราทำ และเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสมดุล เมื่อคุณเอนไปข้างหน้า แรงโน้มถ่วงจะดึงคุณลง มันเป็นอย่างนั้นเว้นแต่ล้อของเซกเวย์จะเร่งความเร็วโดยอัตโนมัติเพื่อรักษาแท่นใต้เท้าของคุณ ตอนถอยกลับก็เหมือนกัน เอนไปข้างหลังแล้วไปได้เลย ล้อจะหมุนไปในทิศทางนั้น และไม่ให้คุณกระแทกพื้น ดังนั้นเมื่อคุณก้าวขึ้นบนเซกเวย์ จนถึงตอนที่คุณก้าวลง โดยทั่วไปคุณจะล้มแม้แต่ตอนที่ทำให้มันหยุดนิ่ง แต่จริงๆคุณล้มไปด้านหน้าจังหวะหนึ่งหลังอีกจังหวะหนึ่ง ล้อจะจับคุณไว้ก่อนที่คุณจะกระแทกพื้น สมดุลและการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งเดียวกันบนเครื่องนี้ แล้วเจ้าเครื่องนี้รู้วิธีทำได้อย่างไร เพื่อช่วยเรายืนตรงเครื่องกลมนุษย์จะต้องมีขา กล้ามเนื้อและสมอง เซกเวย์ก็เช่นกัน มันอยู่ในรูปแบบของล้อมอเตอร์และกล่องเล็กๆแสนฉลาดที่อัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์วัดที่ไวต่อสัมผัส เซ็นเซอร์เชิงมุมห้าอัตราจะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทั้งทิศทางและความเร็ว ส่วนเซ็นเซอร์มุมเอียงจะตรวจจับมุมเอียง มันทำงานระดับเดียวกับช่างไม้ ยกเว้นของเหลวด้านในที่นำสัญญาณไฟฟ้า โดยพร้อมกันเซ็นเซอร์พวกนี้จะเตรียมข้อมูลที่ไฟเขียวให้เครื่องยนต์ตัดสินใจเมื่อคุณหงายท้อง มันส่งการสั่งการไปยังล้อและทำให้คุณยืนตรง ไม่ว่าคุณเอียงไปทางไหน มันจะล้ำหน้าคุณหนึ่งขั้นเสมอครับ เซกเวย์มีไมโครโปรเซสเซอร์สิบชุดให้พลังสมองเป็นสามเท่าของเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไป คุณหลอกเจ้าเครื่องนี้ไม่ได้ครับ ถ้าจะเลี้ยวดันคันควบคุมไปทางด้านหนึ่ง มันจะลดพลังของล้อด้านในหมุนล้อด้านนอกให้เร็วกว่า และเลี้ยวได้เลย เซกเวย์สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัม แต่ละล้อจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดสองแรงม้าที่ไม่ปล่อยของเสีย กระปุกเกียร์ด้านในส่วนประกอบของล้อจะลดความเร็วรอบมอเตอร์ลงเพื่อการควบคุมที่นุ่มนวลและเพื่อเสียงกระหึ่มที่ไม่เหมือนใคร เกียร์ยังช่วยจำกัดความเร็วของเซกเวย์ให้เป็น ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย แต่ต่อให้เป็นอัตรานี้คุณก็อาจเจ็บตัวถ้ามีอะไรขัดข้อง และอาจกระเด็นข้ามคันจับออกไปได้ เครื่องยนต์นี้จึงมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือที่จะดับเครื่องอย่างปลอดภัยถ้าเกิดปัญหา อย่างคนนี้ไม่มีวันล้มแน่ เมื่อคุณทำงานสำเร็จก็แค่ขับมันไปที่ปลั๊กไฟข้างผนังเสียบปลั๊ก และไม่นานนักก็พร้อมให้ขับได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ทุกวันนี้มันเข้าไปมีส่วนร่วมทุกอย่างตั้งแต่การขับรถทางวิบาก จนถึงการทำให้สายตรวจตำรวจทำงานราบรื่นยิ่งขึ้น เครื่องนี้อาจจะยังไม่ได้ควบคุมทางเท้าของเรา แต่มันก็จัดระบบการเดินทางของเราให้โน้มตัวทีละคน